สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ แปด สามัญปี หกห้า นะครับ โจทย์บอกว่าแอมโมเนียมไนเตรตนะครับ มันเป็นระเบิดนะครับ <laughs> แอมโมเนียมไนเตรตเป็นระเบิดนะ แอมโมเนียมไนเตรตนะครับ เป็นส่วนประกอบสำคัญในปุ๋ยอ่าใช้ทำปุ๋ยก็ได้นะครับนะแต่แถวบ้านผมเขาไม่ทำระเบิดกันนะ <laughs> แอมโมเนียมไนเตรตเป็นส่วนประกอบสำคัญในปุ๋ยนะครับ สังเคราะห์ได้โดยผ่าน สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ถ้าต้องการผลิตแอมโมเนียมไนเตรตจำนวน แปดสิบ ล้านตัน โอ้โห เอาไปทำอะไรเนี่ยนะครับ จะต้องใช้ไนโตรเจนอย่างน้อยกี่ล้านตันกันแน่ กำหนดมวลโมเลกุลของแอมโมเนียมไนเตรตมาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่คำนวณธรรมดา เริ่มต้นครับ เราเขียนสมการกันก่อนดีกว่า ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาแก๊สไนโตรเจน N ห้อยสอง นะครับ และแก๊สออกซิเจน O ห้อยสอง มาทำปฏิกิริยากันภายใต้อุณหภูมิสูงจะเกิดเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์ เอ็น โอ สอง ผมก็จะดุลสมการให้เสร็จไปเลย ไนโตรเจนหน้าสองหลังหนึ่ง ตรงนี้เติมสอง พอไนโตรเจนหน้าสองหลังสองครบ O หลังมันสี่หน้ามันหนึ่ง O หลังมันสี่หน้ามันสอง ตรงนี้เติมสอง O ก็ครบจบ นี่เสร็จสมการในขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สอง เอาไนโตรเจนไดออกไซด์เมื่อกี้ มาทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก เอช เอ็น โอ สาม นะครับ เกิดปฏิกิริยานะครับ เออไม่ใช่ ผมอ่านผิด เอาไนโตรเจนมอนอกไนโตรเจนไดออกไซด์เมื่อกี้ เอามาละลายลงในน้ำ แล้วได้เป็นกรดไนตริกและไนโตรเจนมอนอกไซด์เป็นผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ต่างหากมาใส่เข้าไปในน้ำ เอช ทู โอ เกิดปฏิกิริยาแล้วก็กลายเป็นกรดไนตริก เอช เอ็น โอ สาม แล้วก็ได้ไนโตรเจนมอนอกไซด์เป็นผลิตภัณฑ์ จากสมการตรงนี้ดุลสมการกันก่อน ไฮโดรเจนหน้าสองหลังหนึ่งไม่ครบ ตรงนี้เติมสอง พอเติมสองปั๊บ ไนโตรเจนตรงนี้เป็นสองกับตรงนี้เป็นหนึ่งเป็นสาม ไนโตรเจนตรงนี้ก็ต้องใส่สาม ไนโตรเจนก็ครบ ดูออกซิเจนต่อ ออกซิเจนสามคูณสองเป็นหก หกกับหนึ่งเป็นเจ็ด สามคูณสองเป็นหก หกกับหนึ่งเป็นเจ็ด ครบทุกอย่างจบ perfect นี่คือจบสมการขั้นตอนที่สอง แล้วก็ไปดูต่อขั้นตอนที่สามลูก ขั้นตอนที่สามนี่เขาเอากรดไนตริกที่เกิดขึ้นมาทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียแล้วกลายเป็นแอมโมเนียมไนเตรต ก็คือเอากรดไนตริกจากเมื่อกี้ เอช เอ็น โอ สาม นะครับ เอามาทำปฏิกิริยากับแอมโมเนีย เอ็น เอช สาม เกิดปฏิกิริยากลายเป็นแอมโมเนียมไนเตรต เอ็น เอช สี่ เอ็น โอ สาม สมการนี้มันดุลอยู่แล้ว ไม่ต้องไปดุลมันก็ได้ เพราะว่าผมเช็คแล้ว H หน้าสี่ สาม หนึ่งกับสามเป็นสี่ หลังสี่ N หน้าสอง หลังสอง เห็นไหม O หน้าสาม หลังสาม คือเราดุลสมการไปแล้วเราเช็คไปในตัวมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้ผมได้สมการมาสามขั้นตอน และสิ่งที่โจทย์ถามเราคือ โจทย์ถามเราว่า ถ้าเขาอยากได้แอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยแปดสิบล้านตัน ก็คืออยากได้ตัวเนี้ยแปดสิบล้านตันนะครับ ถามว่าจะต้องใช้ไนโตรเจนตัวนี้เท่าไหร่ล้านตันกันแน่ มันพูดสมการสุดท้ายแต่ไปถามสมการแรก เพราะนั้นวิธีที่ทำให้สะดวกและรวดเร็วที่สุดลดโอกาสความผิดพลาดนี่ก็คือ รวมสามสมการก่อน ถ้าเป็นผมนะผมจะรวมสามสมการก่อน วิธีรวมสมการเนี่ยตัวร่วมจะต้องตัดกันให้หมด เหมือนตัวนี้กับตัวนี้จะต้องตัดกันหมด ตัวนี้กับตัวนี้จะต้องตัดกันหมด นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อันนี้มันสามอันนี้มันสองก็ไปนัดเจอกันที่หก นะครับ ตรงนี้ก็ดุลสมการธรรมดาขอลบไฮไลท์ก่อนมันเกะกะ นะ ตรงนี้ก็คูณสามเข้าไป คูณสาม สามคูณสองก็กลายเป็นหก นะสามคูณสองก็กลายเป็นหก สมการนี้คูณสองตลอดสามคูณสองกลายเป็นหก สองคูณหนึ่งกลายเป็นสองขอโทษครับนี้สามคูณสองกลายเป็นหก สองคูณสองตรงนี้กลายเป็นสี่ สองคูณหนึ่งกลายเป็นสอง นะครับ แล้วก็ ไนตริกเนี่ยบนสี่ล่างหนึ่งทำให้มันเท่ากัน จะได้ตัดกันหมดก็คูณสี่ตลอด คูณสี่ คูณสี่ คูณสี่อ่านักเรียนตามเต้ทันนะครับ จากข้อมูลตรงนี้นักเรียนเอาสามสมการมารวมกันหกไนโตรเจนไดออกไซด์ตัดหกไนโตรเจนไดออกไซด์หก สี่กรดไนตริกตัดสี่กรดไนตริก ดึงตัวร่วมที่เหลือลงมาก็จะเหลือสามไนโตรเจน บวกกับหกออกซิเจน บวกกับสองน้ำ เอช ทู โอ บวกกับสี่แอมโมเนีย เอ็น เอช สาม เกิดปฏิกิริยาแล้วกลายเป็นสองไนโตรเจนมอนอกไซด์ กับสี่แอมโมเนียมไนเตรต เสร็จเรียบร้อยครับ จริงๆ สมการตรงนี้คุณไม่ต้องเขียนหมดก็ได้นะ เป็นผมผมอยู่ในห้องสอบจริงๆเนี่ยไอ้พวกนี้ผมไม่เขียนหรอก แล้วก็เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมไม่เขียนหรอก ผมจะเขียนแค่หัวกับท้ายพอ เพราะว่าผมใช้แค่นั้นนะครับ แต่นี่เราทดกันให้ดูเข้าใจนะลูกนะนะครับ ลองไปฝึกฝนหัดทำให้เร็วกันดูนะครับ ทีนี้จากข้อมูลตรงนี้โอเค ผมได้ตัวสมการมาแล้ว ดุลสมการเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย คำถามก็คือถ้าผมอยากได้ปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยแปดสิบล้านตันเนี่ยจะต้องใช้ไนโตรเจนกี่ล้านตันกันแน่ ผมก็ cofactor ธรรมดาก็ตั้งเลย แปดสิบ ตรงเนี้ย จริง ๆ แล้วหน่วยของมันเนี่ยเป็นล้านตัน นักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับ หน่วยของมันอ่ะคือ แปดสิบ ล้านตัน แต่ผมจะเปลี่ยน แปดสิบ ล้านตัน ให้กลายเป็นกรัมซะก่อน โดยผมเปลี่ยนยังไง ผมจะไม่ cofactor ลงไป เพราะผมรู้ว่าโจทย์จะหลอกผม <laughs> เขาจะหลอกให้ผมแบบเปลี่ยนหน่วยแบบล้านตันเป็นกรัม ไม่ได้กินหรอกนะครับ ผมรู้ว่าจริงๆ การเปลี่ยน แปดสิบ ล้านตันเป็นกรัมเนี่ย มันก็ต้องคูณด้วย สิบ ยกกำลังอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใช่ไหมหนึ่งตันมีพันกิโลนะหนึ่งกิโลมีพันกรัม ก็คูณคูณคูณเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ไปเสียเวลาทำผมเอาเป็นว่าคูณ สิบ ยกกำลัง x แล้วกันแล้วหน่วยมันก็จะเป็นกรัมเลยอ่าแบบนี้นี่อันนี้คือกรัมของปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรต ผมยึกยือแบบนี้นะ ปุ๋ยแอมโมเนียมไนเตรตแล้ว cofactor เปลี่ยนเป็นโมลซะเนี่ยแอมโมเนียมไนเตรต เอ็ม ดับเบิลยู แปดสิบ พอดีน่ารักมาก นะครับแอมโมเนียมไนเตรตแปดสิบ กรัมเนี่ยคือ หนึ่ง โมลของแอมโมเนียมไนเตรตพอดีผมขอยึกยือเอานะครับ แล้วตอนนี้กรัมแอมโมเนียมไนเตรตตัดกรัมแอมโมเนียมไนเตรตคุณก็ได้โมลแอมโมเนียมไนเตรตมา แล้วก็ cofactor ต่อเปลี่ยนโมลแอมโมเนียมไนเตรตให้กลายเป็นโมลไนโตรเจนซะ ก็ cofactor ว่า สี่ โมลปกติเนี่ยสี่โมลของแอมโมเนียมไนเตรต มันคือ สาม โมลของไนโตรเจน ไนโตรเจนนี่เขียนได้เพราะว่าสูตรมันสั้นโมลแอมโมเนียมไนเตรตตัดโมลแอมโมเนียมไนเตรตได้โมลไนโตรเจนมา พอคุณได้โมลไนโตรเจนมาโจทย์ไม่ได้ถามไนโตรเจนเป็นโมลโจทย์ถามเป็นล้านตันใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นกรัมก่อนไนโตรเจนตัวละสิบสี่ห้อยสองเป็นยี่สิบแปด ปกติหนึ่งโมล ของไนโตรเจนนะครับ ของไนโตรเจนนะครับมันคือยี่สิบแปดกรัม ของไนโตรเจนตอนนี้โมลไนโตรเจนตัดโมลไนโตรเจนได้กรัมไนโตรเจนมา แล้วโจทย์ไม่ได้ถามไนโตรเจนเป็นกรัมโจทย์ถามเป็นล้านตันก็ cofactor ใช้ไอ้สิบกำลัง x เหมือนเดิมก็ cofactor ว่าปกติแล้ว ไนโตรเจนจำนวนสิบยกกำลัง x กรัม อ่าไนโตรเจนจำนวนสิบยกกำลัง x กรัม มันคือหนึ่ง ล้านตันอ่าต่อเดียว <laughs> อันนี้มันก็ตัดกันหมดเลยนะเห็นไหมอันนี้กับอันนี้ตัดกันหมดเลยนะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้บางคนเขาไม่คิดมากก็ใส่ล้านตันแทนกรัมไปเลยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าแต่มันก็ไม่ได้ถูกหลักการไงอันนี้เราเอามาเฉลยให้ดูเราก็เออทดให้ดูสักนิดนึงแต่ถามว่าในห้องสอบคงจะทำแบบนี้จริงๆไหมก็คงจะไม่นะครับ <laughs> ทำให้ดูเฉยๆว่าลูกเล่นแบบนี้เจอบ่อยนะแปดสิบกับแปดสิบเมื่อหมดเห็นไหมครับมันก็เหลือแค่นี้ครับนะครับสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านตันหน่วยออกมาเป็นล้านตันเลย นะครับก็ตอบขอไข่ได้เลยนะครับสงสัยเขาจะ เอาไปทำสงครามโลกนะผมว่าตั้งยี่สิบเอ็ดล้านตันเยอะเห็นป่ะนะครับถ้าไปปลูกต้นมงต้นไม้ <laughs> ช่วยผืนป่าให้เขียวชอุ่มขึ้นได้เยอะนะเออ นะถ้าเอาไปทำระเบิดก็ <laughs> ไม่เหลือประเทศได้อยู่แล้วนะครับเยอะมากเลยยี่สิบเอ็ดล้านตันนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากอะไรนะยังคงง่ายและก็ตรงตามหลักสูตรเหมือนเคยเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ